วิเคราะห์ภาพรวมตลาดพร้อมแนะนำกลยุทธ์ลงทุนสำหรับเดือนกันยายน เดือนกันยายน 2025 กำลังจะเริ่ม คริปโตยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น แต่ผันผวนใกล้แนวต้านสำคัญทั้ง BTC แถวแถว 113K และติดใกล้ high เดิมแถว 4 ดอลลาร์ 9K 5K ขณะที่เงินสด Stablecoin บนกระดานพุ่งทำสถิติใหม่แปลว่า ดินปืนแห้ง พร้อมยิงรอจังหวะ เรามาไล่ทีละขั้นว่าจะวางหมากยังไงให้ชนะความผันผวนเดือนหน้า ภาพรวมตลาดล่าสุด ปลายสิงหาคม 2025 บิตคอยน์ทรงตัวแถว 113,000 ดอลลาร์ โดยนักวิเคราะห์จับตาแนวรับ 109,000 ดอลลาร์ เป็นโซนไม่ควรหลุดในระยะสั้น ถ้าหลุดเสี่ยงกดดัน altcoin ด้วย Ethereum ทำ ATH ใหม่ ใกล้ 4 ดอลลาร์ 945 4 955 ช่วงปลายสัปดาห์ก่อน และยังมีแรงหนุนฝั่งสถาบัน อนุพันธ์ให้ทดสอบ 5,000 ดอลลาร์อีกครั้งเงิน Stablecoin บนกระดานซื้อขาย แต่สถิติสูงสุด ราว 68 B สื่อว่าเม็ดเงิน พร้อมยิง เมื่อเห็นโอกาส แต่การเติบโต Market Cap รวมของ Stable เริ่มชะลอ ตลาดอาจพักแกว่งก่อนเลือกทิศสัญญาณ Altcoin Rotation ส่วนแบ่งตลาด BTC ลดจากราว 65% 59 ในสิงหาคมสอดคล้องการย้ายเงินบางส่วนไป altcoin ภาพ Position แบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มก่อตัว โอกาสและความเสี่ยง เดือนหน้า กันยายน 2025 ปัจจัยมภาค FOMC 16 ถึง 17 กันยายน 2025 เป็นตัวแปรสำคัญ ท่าทีดอกเบี้ย guideline ของเฟดอาจชี้ทิศสินทรัพย์เสี่ยงรอบใหม่ Risk on versus Risk off โซนเทคนิคเฉพาะหน้า BTC ในกรอบ 108K 115K ถ้าทะลุ 115K และยืนได้ลุ้นเทรนด์ต่อ หากหลุด 109K เสี่ยงเห็นแรงขายสั้นๆ กว้างตลาดโฟกัสเด็ดกระแสออปชั่น ETF Inflows ช่วยพยุง Narrative เด็ด 5K แต่หากหลุดแนวรับหลักก็มีโอกาสสั่นแรงกว่าตลาดรวม เบต้าสูงกว่า BTC สภาพคล่อง เงินสดบนกระดานสูงสุดใหม่ โอกาสเด้งไวแต่ Market Cap Stable โตช้าลงโมเมนตัมอาจไม่พาราโบลิกต้องเน้น วินัยเข้าจังหวะ กลยุทธ์ตามระดับความเสี่ยง งบประมาณ 1 ความเสี่ยง ต่ำ Conservative เน้นรักษาเงินต้นแกว่งน้อยกว่าตลาดแกนพอร์ต BTC เงินสด Stablecoin เล็กน้อยเพื่อดักย่อจังหวะเข้า ทยอย DCA เพิ่มเมื่อ BTC ใกล้ 110K 112K หรือได้ย่อหลังแรงขึ้นวันก่อนหน้างบ 100 ดอลลาร์ ประมาณเศร้า BTC 70 70 ดอลลาร์ เพื่อเสถียรภาพทั้งพอร์ตเด็ด20 20 ดอลลาร์ รับโอกาส upside จากแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะ Stablecoin 10 10 ดอลลาร์ ไว้ดักจังหวะย่อแรงงบ 10,000 ดอลลาร์ ตัวอย่างเศร้า BTC 55,000 ดอลลาร์ เด็ด25 2,500 ดอลลาร์ Large cap รองลงมา เช่น BNB XRP ADA รวม 15 1,500 ดอลลาร์ เพื่อกระจาย Stablecoin 10 1,000 ดอลลาร์ รอ short เข้าซื้อเร็วเมื่อเกิด dip หรือใช้รับดอกเบี้ยต่ำๆกติกาเสริม ถือระยะกลางยาว rebalance รายเดือน หลีกเลี่ยงเลเวอเรจ 2. ความเสี่ยง ปานกลาง Moderate ผสม ความมั่นคงการเติบโต แกนพอร์ต BTC เด็ดเป็นฐานหลัก CAP ทีมมาแรงบางส่วน L1 L2 DeFi Infra จังหวะเข้า หาจุดเบรกย่อแล้วเด้งของเหรียญนำตลาดเช่น Sol AVX MATIC Link R OP งบ 100 ดอลลาร์ BTC 50 50 ดอลลาร์ ETH 20 20 ดอลลาร์ Alternate ศักยภาพสูงรวม 30 30 ดอลลาร์ กระจาย2และ3ตัว เช่น Sol MATIC Link ตัวละ 10 งบ 10,000 ดอลลาร์ BTC ETH รวม 40 4,000 ดอลลาร์ แบ่ง 25 BTC 15 ETH ละ CAP 33,000 ดอลลาร์ กระจาย 3 5 ตัวเช่น Sol AVX BNB. MATIC Thematic MIDCAP 22,000 ดอลลาร์ DeFi AV Uni L2 ROP เกม Infra ตามเทรนด์ Stablecoin 10 1,000 ดอลลาร์ กันเสี่ยง ดักย่อกติกาเสริม ตั้งเป้า ทยอยขายทำกำไร เป็นขั้นเช่นบวก 12%บวก 25%บวก 40%และคืนพอร์ตสู่สัดส่วนเดิมทุกสิ้นเดือน 3. ความเสี่ยง สูง Aggressive ล่าผลตอบแทน ยอมรับผันผวน จัดแกนพอร์ต MIDCAP Small CAP โครงการเกิดใหม่ GameFi Social Web 3 DeFi ใหม่ L2 ใหม่ RWA ส่วนเล็ก BTC เด็ดไว้คุมเสี่ยงจังหวะเข้า ข่าว อีเวนต์ตัวกระตุ้น เบรกกรอบสะสม volume ทะลุค่าเฉลี่ยงบ 100 ดอลลาร์ High Risk S 70 70 ดอลลาร์ เลือก 1 2 โปรเจกต์ที่มั่นใจ เช่นเกม DeFi ใหม่ BTC 7 20 20 ดอลลาร์ กันพอร์ตไม่ 0 Stablecoin 10 10 ดอลลาร์ เพื่อหมุนเข้าโปรเจกต์ใหม่ เมื่อเกิดสัญญาณงบ 10,000 ดอลลาร์ BTC เต็ดรวม 10 1,000 ดอลลาร์ เป็นหลักยึด MIDCAP Growth 22,000 ดอลลาร์ เช่น DDO GMX XRP และอื่นๆ High Risk S 66,000 ดอลลาร์ กระจาย 60 ตัวตัวละ 500 1 000 ในหลาย sector เกม NFT SocialFi DeFi Yield New L2 RWA Stablecoin 10 1,000 ดอลลาร์ กันเสี่ยงเพิ่ม margin หรือ DCA ย่อแรงกติกาเสริม ทุกตัวมีแผนตัดขาดทุน ชัดเจน เช่นหลุดโครงสร้าง เส้นค่าเฉลี่ยหลัก อย่าทุ่มเกิน 10%ต่อเหรียญ ติดตามข่าวรายวัน แผนเข้าออกที่ทำได้ทันที 1 DCA รายสัปดาห์ ซื้อจำนวนคงที่ทุกสัปดาห์ 4 ครั้งในเดือนกันยา สัปดาห์ละ 25%เพื่อเฉลี่ยราคา 2 ซื้อย่อ Buy the Dip แบบมีวินัย BTC เพิ่มน้ำหนักเมื่อราคาใกล้ 110K 112K และระวังถ้าหลุด 109K ให้ลดหยุดซื้อชั่วคราวรอดูสัญญาณกลับตัว ก่อน narrative ใกล้ 5K แต่ถ้าไม่ผ่าน 4950K แล้วกลับตัวให้รอฐานใหม่ ย่อกลับเส้นหลักก่อนค่อยเติม3ขายทำกำไรแบบขั้นบันได ตั้ง TP หลายชั้นเช่นบวก 12%บวก 25%บวก 40%และเลื่อน จุดขาดทุนตาม Trailing เพื่อรักษากำไร 4 Rebound หานอปลายเดือน คืนสัดส่วนพอร์ตสู่เป้าหมายเดิม ขายตัวที่พองเกินโควต้าเติมตัวที่น้ำหนักต่ำ กรอบบริหารความเสี่ยง Risk Playbook Position Sizing เหรียญใด เสี่ยงสูงใหม่ ไม่เกิน 5-10%ของพอร์ตในพอร์ตปานกลาง และ 10 ต่อเหรียญสำหรับพอร์ตเสี่ยงสูง Stop Invalidation เทรดสั้นใช้ หลุดแนวรับหลัก หลุดโครงสร้าง high low เป็นสัญญาณออกไม่ยื้อไม่ไล่ราคาแท่งเขียว ซื้อเมื่อย่อพักฐานมี volume สนับสนุนวินัยข้อมูลข่าวสาร จับตา FOMC 16-17 กันยายน และสภาพคล่อง Stablecoin Fund Flow เป็นตัวเร่งหรือเบรกช่วงสั้นกระดานแพลตฟอร์ม เลือกกระดานที่สภาพคล่องสูงเช็คค่าธรรมเนียมและความปลอดภัยกระเป๋าให้ชัดเจนเลเวอเรจผู้เริ่มต้น พอร์ตอนุรักษ์ ย้ายนิยมเลี่ยง ผู้เชี่ยวชาญจำกัดความเสี่ยงต่อดีนอย่างเข้มงวด checklist ก่อนกดซื้อ Quick Checklist โปรเจกต์นี้ทำอะไรแก้ปัญหาอะไรชัดเจนไหมทีม นักลงทุนรายใหญ่ Roadmap มีของหรือแค่กระแส volume สภาพคล่องพอสำหรับเข้าออกจริงระดับราคาอยู่ใกล้แนวรับหรือวิ่งไกลจากเส้นหลักแล้ว มีแผนตัดขาดทุนทำกำไรล่วงหน้าหรือยังสัดส่วนรวมในพอร์ตไม่เกินเพดานที่ตั้งไว้ สรุปมุมมองเดือนกันยาตลาดยัง สุขภาพดีในเทรนด์ขาขึ้น แต่แกว่งใกล้แนวต้านสำคัญคือวินัยเข้าจังหวะ rebalance แผนรับมือ FOMC พอร์ตเสี่ยงต่ำยืนพื้นด้วย BTC เต็ดและเงินสดดักย่อ เสี่ยงปานกลางผสม L1 L2 DeFi ที่กำลังมา เสี่ยงสูงเน้นกระจายหลาย sector เล็กๆ พร้อมกดตัดขาดทุนเข้มถ้าตลาดเบรกขึ้น ใช้ขายไล่ขั้นเก็บกำไร ถ้าย่อใช้ DCA เงินสดสำรองรับของคุณภาพ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง อยากได้พอร์ตคริปโตที่เข้ากับงบ และความเสี่ยงของคุณ ทักมาปรึกษาและรับแผนปรับสัดส่วนประจำเดือนกันยาได้เลย บัญชีเทรด Exness Binance Global Binance TH Bitkub วิธีเปิดบัญชีเข้ากลุ่มไลน์ช่องทางติดตามดูที่โปรไฟล์ ตามผมลงทุนคริปโต BTC โซน 113K และจับตา 109K เป็นแนวรับ แหล่งข่าวตลาดหุ้น คริปโตเช้าวันนี้ และบทวิเคราะห์โฟลคริปโตเอ็ดทำให้ใหม่ ปลายสิงหาใกล้ 4 ดอลลาร์ 95K และยังมีnarrative ทะลุ 5K รายงานข่าวเศรษฐกิจ คริปโตวันนี้เงิน Stablecoin บนกระดานทำสถิติสูงสุด ราว 68B รายงานอ้างอิงข้อมูล CryptoQuant BTC Dominance ลดจาก 65 59 ในสิงหาคม มุมมอง Coinbase Institutional ชี้ Rotation ไป Dallas FOMC กันยายน 16 17 2025 ปฏิทินประชุมจากเว็บไซต์เฟด